เคล็ดลับข้อที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือเราอาจจะเพิ่มเกลือนะคะ ลงไปในเครื่องดื่มของเรานิดนึงค่ะ รู้ไหมคะทุกคนว่าจริงๆแล้วเกลือเนี่ยคือมีคุณสมบัติในการเพิ่มรสชาติ คือเขาดึงความเข้มขึ้นมาค่ะ ช่วยในเรื่องของต่อมรับรสอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าลิ้นเราเนี่ยได้รับรสชาติที่แบบว่ามากขึ้นนะคะ ก็เลยจะรู้สึกว่าเครื่องดื่มที่เวลาใส่เกลือค่ะ จะมีความเหมือนกับแบบมีความนัวมากขึ้น มีความเข้มมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือเราใช้น้ำแข็งที่ทำจากวัตถุดิบที่เราทำเมนูค่ะ เคยเห็นไหมคะ อย่างเช่น น้ำแข็งกาแฟ น้ำแข็งโกโก้ น้ำแข็งชา อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเพราะว่าเวลาที่เราใช้น้ำแข็งที่ทำจากวัตถุดิบพวกเนี้ยก็คือมันก็จะทำให้เวลาที่ละลายอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้เครื่องดื่มเราจืดลง พอเวลาเราเทน้ำชาใส่เทมะนาวใส่อะไรพวกนี้เป็นชามะนาวหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาที่ละลายมันก็คือน้ำชาที่มันละลายออกมาใช่ไหมคะ มันไม่ใช่น้ำเปล่าหรือน้ำแข็งที่ละลายออกมา เคล็ดลับข้อที่ 5 แล้วนะคะ เราอาจจะใช้ไขมันดีอะค่ะ มาช่วยในเรื่องของการเคลือบลิ้นนะคะ ให้รู้สึกว่าเครื่องดื่มของเราเนี่ยคือมี body ที่หนักมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เรามีรสสัมผัสที่แบบดีขึ้น หนักขึ้น รู้สึกว่ารสชาติของเครื่องดื่มอะคือแบบเคลือบปากเคลือบลิ้นมันแบบไม่จืดอย่างนี้นะคะ เราอาจจะลองใช้เป็นพวกแบบนมข้นจืดครีมเทียมข้นจืดหรือว่าวิปปิ้งครีมอะไรพวกนี้ค่ะ เอามาใช้แทนนมสดสักส่วนหนึ่งแบบนี้นะคะ